ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับกิจกรรมหอโออานะคะ ในครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับกิจในครั้งนี้นะคะ บอกเลยตรงนี้ก่อนว่าการแลกซื้อด้วยลูกไฟอันนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรน่าซื้อเลยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรน่าแลกสักเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่ น่าได้นิดน้อยนิดหน่อยนะคะ ก็คือไอการสุ่มนี่แหละ ซึ่งมันได้ฟรีรายวันด้วยนะเนี่ย มันกดรับฟรีรายวัน กรณีถ้าหากว่าใครนะคะ ไม่มีเพชรเนาะ ไม่มีเพชร หรือว่าเป็นสายฟรีเนี่ย ก็เอาแค่ของฟรีตรงนี้รายวันแล้วสุ่มขำๆ ก็พอ เผื่อดวงดีดวงดีก็อาจจะได้อันแรกอันนี้มานะคะ ถามว่า2อันนี้ควรเลือกอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่า อันนี้นะคะเป็นของสายค้อนนะ กระดูกตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นรูปตัวนี้เลย นี่รูปนี้นะคะ กรณีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าใครที่ ชิ้นนี้ยังไม่ถึง 2 ดาวแดง ใช้คำว่า 2 ดาวแดงนะคะ ให้กดเลือกรูปนี้ แล้วเอามาอัพระดับดาว เพื่อให้มันกลายเป็น 2 ดาวแดง ส่วนอายุด้านในเนี่ยยังไม่ต้องทำก็ได้ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทำระดับดาวไปก่อน เพราะว่าถ้าเอาตรงๆแล้วอะผลของระดับดาวเนี่ย มันทำให้ได้ damage ในทีมทั้งหมดอะเยอะมากกว่าอายุปีนะคะ ฉะนั้นก็คือถ้าเรามีของอัพแล้วเนี่ยให้มาระดับดาวก่อน แล้วค่อยไปไล่อัพอายุทีหลัง หลังจากนั้นถ้าหากว่ากรณีที่ใครปาไปถึงแบบ2ดาวแดงแล้ว กรณีที่ชิ้นนี้นะคะ เนี่ยถึง2ดาวแดงแล้ว ชิ้นเมื่อกี้เนี่ยควรเลือกอะไร ให้เลือกเป็นรูปนี้นะคะ ให้เลือกเป็นรูปนี้ เพื่ออะไร เพื่อเอามาอัพระดับดาวเหมือนเดิมจ้ะ เอามาอัพระดับดาวเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ไปอัพอายุนะคะ อัพระดับดาวเหมือนเดิม แต่จาก2แดงไป3แดงอะรู้สึกว่าจะใช้อันนั้นเนี่ย ใช้อันนี้นะคะ ก็เลยตามนี้นะคะ ถ้าหากว่าเหมือนคนถึงคนถามเนาะว่าเลือกอะไรดี ถ้าหากว่าได้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค สำหรับการซื้อจับจ่ายใช้สอยนะคะ นอกจากของฟรีรายวันเนี่ย ถ้าหากว่าใครเป็นสายเติมกลุ่มสายเติมน้อยนะคะ แนะนำเลยแพ็คเติมรายวัน 19 บาท อันนี้นะคะ คือต้องซื้อทุกวันแน่นอนอยู่แล้ว กับอีกอันนึงคือถ้าใครมีพอเพชรเหลือนะ ก็มาซื้อรายวันตรงนี้ด้วยอีกอันนึง ก็ดีมากเหมือนกันได้ตั๋วม่วงด้วย แล้วก็ได้สุ่มขำๆด้วยอีก4ชิ้น แล้วก็พอ เอาแค่นี้เลยพอ ต่อไปถ้าหากว่าวันสุดท้ายและเหลืออีกแบบสุดเหลือ7ชั่วโมง ค่อยมาดูโปรโมชั่นว่า เฮ้ย โปรโมชั่นเนี่ย มันคือไม่ได้ซื้อรายวัน ซื้อแล้วซื้อเลย ซื้อแล้วหมดเลยนะคะ แต่ยังไง 19 บาทนี้จะมีโผล่ขึ้นมาอีก 2 กล่องนะคะ เท่ากับว่าโปรโมชั่น 19 บาท รวมแล้วจะมีทั้งหมด 3 กล่องด้วยกัน เดี๋ยวเราต้องซื้ออันนี้ก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่ซื้อ เราจะรอมันเหลือวันสุดท้ายแล้วค่อยมาดูดวงกันอีกทีว่าวันสุดท้ายแล้วอ่ะจะแบบเราเปิดไปเท่าไหร่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ควรจะซื้อ 19 บาทสุ่มขำๆอีกไหม อะไรอย่างนี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าสายเติมกรุบสายเติมน้อยก็เอา 19 บาทรายวันกับ 500 เพชรตรงนี้รายวันก็พอนะคะ ไปะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้จะทำการเปิดด้วย เมื่อคืนนะคะ มันมาตอนเที่ยงคืน ใครนะคะที่ดูไลฟ์กับเราเมื่อคืนนะ ก็ทำการซื้อทุกอย่างไปแล้วเรียบร้อย ก็คือรับฟรีตั้งแต่เมื่อคืน 1 ครั้ง แล้วก็ 500 เพชร 1 ครั้ง 19 บาทรายวันเมื่อคืนอีก 1 ครั้ง ก็คือเหมือนกับว่าได้เมื่อวานมาเพิ่มอะวันหนึ่งนะ โอเค วันนี้ก็เช่นเดิมจ้ะ ซื้อไป ถือว่ามันต้องใช้ มันต้องได้แหละนะ ก็ถามว่าจริงๆจำเป็นไหมสำคัญไหม มีมันก็ดี มันก็ดีต่อ ID นะ แต่ถ้ามันไม่มีมันไม่ได้จริงๆก็ ทำใจอะนะ <laughs> ทำใจไป โอเค 14 ชิ้นนะคะ เราจะได้ชิ้นนี้มาบ้างหรือไม่ มา เรามาลองดูกัน เริ่มนะ ไป <laughs> SP มา1 โอ้โห เนี่ย ก็เอาเป็นว่าขำๆ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้เป็นสาย damage เราไม่ได้เป็นสายรีบนะคะ ถ้าอยากประหยัดเงิน อยากประหยัดเพชร ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ ก็ปล่อยนางไปนะ ปล่อยนางไป <laughs> อันนี้รับฟรีนะคะ ก็คือจะได้ลูกไฟเนี้ยมาเพิ่มเนี่ยเห็นปะ ก็รับไป แต่ถ้าเรากดถึง 50 ครั้งนะคะ เนี่ยจำนวนที่ใช้ไปใช้ได้ 14 ครั้ง ถ้าเราถึง 50 เราจะได้แถมอีก 5 อัน ซึ่งการันตีของอันนี้นะคะ อยู่ที่ 70 ครั้ง 70 ครั้งได้แน่นอน ได้อันนี้มาแน่นอน 1 อัน ใช่หรือเปล่า คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ รางวัลใหญ่ นี่ไง เซตเลือกเกราะสายโจมตีหนักส่วนนอก ก็จะได้นี้แน่นอนอ่ะ 1 อัน แล้วก็ไปเลือกอีกทีหนึ่ง เหมือนที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ว่าควรเลือกอะไรก่อน เช็คของของตัวเองก่อนนะคะ ว่ามีหรือยัง ถ้ายังตั้งแต่แรกอะ2แดงก็ไม่มี1แดง เอ้ย1เหลือง 4เหลือง 3เหลืองยังไม่มีเลย ก็ควรเลือกมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องรีบนะ อันนี้ใช้สำหรับเพียงแค่ อัพจาก3ดาวแดงเท่านั้น คือจาก2ดาวแดงไป3ดาวแดงหรือเปล่า ใช่ จาก2ดาวแดงไป3ดาวแดงใช้อันนี้นะ ถึง3ดาวแดงเนี่ย พัฒนาถึง3ดาวแดง แล้วก็เอาไปอัพในอายุเมื่อกี้ที่ขึ้นภาพให้ดูนะคะ เท่านั้น ถ้าใครยังไปไม่ถึงตั้งแต่2ดาวแดงก็ไม่ต้องคิดเยอะ เลือกอันนี้ไปจ้ะ โอเค จบ มีเท่านี้กับกิจหอ OR นะคะ วิธีการเลือกซื้อ เลือกสรรตรงนี้ก็ตามนั้นเลย ตามกำลังศรัทธานะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็หมดจบจ้า ไปละ บ๊ายบาย เจอกันวันเสาร์หน้านะคะ มีศึกประลองปะทะ จ้ะ บ๊ายบาย เจอกันนะ ถามอะไรก็เม้นถามใต้คลิปเหมือนเดิมได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ